มาดูอันสอง
ตกใจอะไรกันเนี่ย โอ้โหมีสะดุ้งด้วย
อันนี้ใส่ถ่านใช่ไหม
ถ่าน
ใส่ถ่านใช่ใส่ถ่าน
อันไหนรถช่อง
ไอ้เท่งไปยืนตรงนู้นเลย ไปยืนเลยไม่งั้นคืนนี้ กูเลิกเที่ยงคืนกูจะไปบ้านมึง
เฮ้ย ไปทำไมวะ
เออนะ มึงลองจับมือกูล้วงลงไปสิ
ได้
มึงไม่ได้นอนบ้านแน่
อันไหนลอดช่องเอาหมายเลขไหนก่อนครับ
2ค่ะ
ล้วงลงไป
โอ๊ย มันเปียกตั้งแต่ข้างบนแล้วด้วย ข้างบนมันเปียกแล้วอะ
มันเปียกของเก่า
ลงไปลงไป
ไม่ของเก่าข้างบนเปียกเนี่ยแสดงว่าเอาตัวอะไรอะผ่านน้ำลงไป เนี่ยข้างบนเนี่ยเปียกเกลี้ยงเลยอะ โอ้นี่เหลือนี่ไม่แห้งเลยอะ
เดี๋ยวล้วงทั้งสองอันอยู่แล้ว
ล้วงไปล้วงไป
โอ้โหไม่ใช่มือมึงนี่เท่ง
ล้วงไปล้วงไป
เนี่ยลักษณะเด็กผ่านน้ำแน่ๆเลยเนี่ย
ล้วงเลยล้วงเลยล้วงเลย
โอ้เดี๋ยวก่อนสิมา
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
เหรอ
ไม่น่ากลัวจริง
จริงนะ
เหมือนจะมีพิษแต่ไม่มีพิษ
โอ้ยิ่งพูดยิ่งไม่ล้วงเลย
เท่งไม่ล้วงเลย
ไอเรานี่ถ้าไม่รักไม่ชอบเนี่ยไม่ล้วงแน่นอน
คือเขาเอาพิษออกแล้วใช่ไหมคะ
จ้าน้องหญิง
ล้วงเลย
เออมึงยิงมือชิง
ไอเนี่ยจอมอาฆาตเฮ้ย เดี๋ยว
ไม่มีอะไรเลย
ลึกๆลึกๆค่ะ
ล้วงไปแต่ข้างๆแต่หาป้ากันเหรอ
โอ้ดิป้าหาย
ไอ้พวกเนี้ยมันปีนไม่ได้หรอกจะเลื้อยอย่างเดียว
งู เอ็งดูสีหน้าเองแล้วถ่ายเองแล้วกัน เจอผิวมัน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
โดนผิวมันเลย
ไม่โดนไม่โดน
มีตุ่ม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 
นี่นี่นี่ไม่เอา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  น้องน้องไม่เอาไม่เอา
เขามีสิทธิ์เพราะว่าเขาเป็นคนไทย
ขอทีครับ
เราก็ขออีกทีหนึ่ง จับไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวหล่น
ไอ้แท่ง ขอได้ไหมเนี่ย
เอาก็เอาไปสิ
แท่งไปยืนตบพี่ตา ตัวโน้ไม่สุดนี่เลย
มึงไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้ามึงทำขอให้มึงเมียไม่อาจเป็นไป
ไปให้ที่ดี
เอาลงไปทีเดียวเลยนะ
แล้วแต่
ไอ้แท่งขอนะวะ
เอามึงก็เอาไปสิเขาให้ เอามาขอแล้วพี่
ใครที่มาแตะต้องมือเราตอนที่เราล่วงไป ลองดูแท่ง
โอ้ที่ส่วนกุศลไปแล้วกัน
จะดูสีหน้า
นี่ไง
ยังละลื่นอีกอะ
เลื่อนไหนแล้ว ไอ้แจ้ง เดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวก่อนนะ
พอยังพอยังพอยัง
หนึ่งค่ะ
เอาหนึ่งอีก
เอาไหม
ทีเดียวเลยนะ
มาลืมเนี่ย
อะไรวะ แน่นอนแน่นอน แน่นอน
อะไรเอาละพอยังพอยัง
โอเคครับ
กบแน่นอน
อันไหนลอดช่อง
หนึ่ง
หนึ่งครับ เราช่องตัวนี้เหรอ เราช่องก็ตัวนี้เอง
ใครก็มาดูด้วย
นะ
ช่องอะ ไม่มีอะไรเลยลอดช่อง
ทีเดียวเลย
ยัง
มาลืมเนี่ย
อะไรวะ แน่นอนแน่นอน
โอเคครับ
กบแน่นอน
ไม่มีอะไรเลยลอดช่อง
ซองหนึ่งอะไรคะ
เอา
นี่ตัวจริง
กูจะกลัวตอนไหนดี ตายกับสา ไม่มีอะไรเท่ง
ไม่มีอะไร
หยอกน้องกันดิ
หยอกเลย
โอ้โห
โอ้
หยอกหยอก
พี่เคยทำน้องไหมล่ะ
บ่อย
ครั้งแรก
ทายถูก
ครั้งแรกต่อไปเลือกมาเลยครับใครครับ
น้องบอกเข้ามาดิ
เสียงเด้งครับผม
โอ้โหมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห